เท่ามือได้เลยนะ ชิ้นเนี้ย
ให้เหมือนแบบสั่งพิเศษอะ นี่ อันนี้คือ2ชิ้นนะ ขนมปังแข็งแล้ว แข็งจริงๆ <laughs> ไม่ออกเลย PEEPZ LAB วันนี้เราจะมารีวิวอาหารกัน ซึ่งวันนี้อาหารเนี่ยเราได้มาจากร้าน Copper Buffet ปกติแล้วที่ร้านเนี่ยก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์เนาะ แต่ว่าคราวนี้
ใช่เป็นบุฟเฟ่ที่แบบอาหารเมนูเยอะมากถ้าไปกินที่ร้านอะไรอย่างนี้
ใช่ แล้วด้วยสถานการณ์เราก็เลยแบบทำเป็น Delivery มา อย่างเซต A เนี่ยก็คือจะเริ่มที่ 500 ใช่ไหมส่วนอันนี้ของเรา
อาหาร เซต B จะอยู่ที่ 999 บาท
ซึ่งก็คือมีทั้งหมดเนี่ย 7 เมนูเลย 7 เมนูก็คือเป็นคาว 6 หวาน 1
เขาก็จะแบ่งเป็นหมวดเซตแรกให้เลือกได้3เมนูแล้วก็เซต B เซตที่2เขาก็จะให้เลือกอีก3เมนูแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นขนมหวาน
มาลองแกะดูก่อน
มาเดี๋ยวเราลองมาแกะดูว่า หน้าตาของมันจะเป็นยังไง
อุ้ยยังร้อนๆอยู่เลย ซุปเห็ดทรัฟเฟิลโอ้อันนี้คือ
ซุป
หมี่น้ำตกเนื้อ อุ้ยน่ากินมาก
เนื้อวากิวด้วยใช่ปะ
อันนี้ก็คือสปาเกตตี้เนื้อวากิว
อันนี้คือผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
ดูดีมาก
ร้าน Copper เขาอะเขาจะเด่นเรื่องความแบบพรีเมียมของวัตถุดิบจริงๆแล้วก็นอกจากอาหารนานาชาติก็จะมีอาหารญี่ปุ่นด้วยก็จะเป็นพวกแบบซาชิมิต่างๆอะไรอย่างนี้แล้วก็มีอาหารไทยในราคา 999 บาทบี้ว่าคุ้มไหม
คือถ้ามองปริมาณอะที่นี่ก็ว่าได้อยู่นะ แต่เดี๋ยวอาจจะต้องลองชิมรสชาติว่าแบบเนื้อแบบคุณภาพเนื้อหรืออะไรเงี้ยจะเป็นยังไง
มาแล้วค่ะ
มาแล้วคือถ้าอันเนี้ยถ้าดูโดยรวมอะรู้สึกว่าอันเนี้ยหน้าตาดูดี
หน้าตาของมัน วากิวชิ้นเบิกมาก
เนาะ เราควรเริ่มจาก
ทรัฟเฟิล
ทรัฟเฟิล
ซุปเนาะ ก็ได้อยู่
เฮ้ยแต่กลิ่นทรัฟเฟิลมันขึ้นอยู่นะเนี่ย เฮ้ย คนชอบทรัฟเฟิลจะต้องชอบ
รสชาติโอเคโอเคเลยนี่จริงๆเขาให้เอาเนี้ยจิ้มเข้าไปนะเอออร่อยอันนี้อร่อยคือซุปเห็ดทรัฟเฟิลอ่ะมันจะมีความแบบกลิ่นเห็ดของมันอ่ะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมันจะไม่เหมือนแบบซุปเห็ดปกติทั่วไป
ชอบเพราะว่ามันหอม หอมกว่าเห็ดทั่วไปเนาะ อ่ะ ต่อที่ควรจะต่อที่อะไรดีนะ ปลาก่อนไหม
แต่ไม่เคยกินเป็นสเต็กมาก่อนนะเออเคยกินแต่แบบ
เคยกินแต่แบบเป็นซาชิมิป่ะ
เป็นซาชิมิ อืม ซอสมันรสชาติจัดมาก
เปรี้ยวอ่ะ
อืมทั้งตัวกลิ่นปลามันก็คือแบบมีกลิ่นที่แบบชัดเจนนะเนื้อมันแน่นมากเลย
เราขออนุญาต แต่นี่ว่าโอเคเลยนะ
อืม
ดูดิ ข้างในมันจะมียังไม่สุกแบบ ขนาดนั้นอะแบบว่าสุกนอก
เป็นมีเดียมเนาะ เนี่ยอย่างอันนี้จะเห็นชัด
อร่อยอ่ะ
มาต่อกันที่เมนูที่3
เมนูที่3ก็คือเป็นเนื้อวากิว
สเต็กเนื้อวากิว ดูสิดูสิมีเดียมความแบบ ชิ้นเนี้ย
ดูสิ
กัดแล้วแบบขาดได้เลย
ไม่เหนียว
ไม่เหนียว
อร่อย
มันมีความจุยซี่อยู่นะไอตัวที่กินน่ะแบบไม่ลองชิมอันนี้ดูดิเราชิมไปแล้วทีนึงแล้วเรารู้สึก
สิ่งที่มากับเนื้อคืออะไรนั้นขอชิมก่อน กินอาหารเด็กเลย มาอันนี้เราจะมาลองชิมสปาเกตตี้เนื้อวากิว
เส้นเขาทำมาเป็นแบบแห้งเนาะปกติบางทีถ้าเราทำไม่ดีอ่ะมันก็จะเหนียวเส้นตัวเส้นโอเคไม่ชอบเส้น จริงๆเส้นอย่างเงี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ al dente มันจะมีเลเวลของมันในการทำเส้นให้สุกอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเขาทำออกมาได้แบบพอดี
เนื้อไม่เหนียวเลย ถ้าใครกินกระเทียมมันต้องชอบแน่ๆเลยกระเทียมแบบแน่นมากอะให้เนื้อมามากกว่าเส้นอีกนะ
เนื้อก้อนใหญ่มาก
แล้วเนื้อเยอะมาก
เนื้อแบบ 10 ชิ้นใหญ่อะ
เสร็จกับต่างประเทศไปแล้วต่อที่อาหารไทยผัดไทยกุ้งแม่น้ำ
ผัดไทยดู อีกนิดนึงแล้วกัน
ให้เยอะมากให้เหมือนแบบสั่งพิเศษอะ
รสชาติเขาค่อนข้างจัดไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยอะเข้มข้นมากตัวน้ำซอสเขาว่ามันมีความเข้มข้นมาก
ส่วนตัวเราไม่ชอบกินหวานก็เลยรู้สึกว่าอันนี้หวานไปนิดนึงใช่
ถ้าเป็นเราเราก็อาจจะเติมมะนาวเพิ่ม
เติมมะนาวแล้วก็เติมพริก
มาดูไซส์กุ้งกันเข้ามือได้เลยนะหรือเรามือ
ทำไมมือเราสั้นกันจังวะ
หรือมือเรามันเล็กจัง
เออจริง กุ้งดีน่าจะได้สัก 2-3 ตัวเพราะว่าอันเนี้ยกินคนเดียวก็คืออิ่มมากเลยนะ
แต่เรารู้สึกว่าแบบเส้นเขาอะค่อนข้างจะมีความหนาเป็นคนชอบแบบกินผัดไทยที่เส้นแบบใสๆบางๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็นั่นแหละอย่างที่พี่พลอยบอกก็คือซอสเขาแบบเข้มข้นมาก
ซอสผัดไทยเขาอะ มาต่อกันที่สิ่งนี้
วิ คือเนื้อมันน่ากินมากนะอันเนี้ยหมี่เนื้อวากิวเนาะ นี่อันเนี้ยคือ2ชิ้นนะ
ติดกันอยู่
ซ้อนกันอยู่ ก็คือดูดีมากเห็นไหม
อร่อยอร่อยแล้วโดยที่ไม่ต้องปรุง ถ้ามันแบบอุ่นๆมาใหม่ๆเนาะมันมีความกลมกล่อมอยู่ใช่อันนี้มันไม่เผ็ดเลย
ขอพริก ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดเลยปกติแบบ
ปกติ น้ำตกมันต้องมีความ
มีความเผ็ดนิดนึง
มีเผ็ดนึงแต่เนี้ยไม่เผ็ดเลยแล้วก็ข้นข้นมาก
แต่ว่าเขาก็มีเครื่องปรุงมาให้สำหรับคนที่อยากให้แบบเผ็ดขึ้นเปรี้ยวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเส้นเขาก็ไม่ได้ให้เลือกนะเขาก็เตรียมอันนี้มาเลย
เนื้อนุ่มมาก คือถ้ามันร้อนแล้วมันเติมให้มันแบบเปรี้ยวนิดเผ็ดหน่อยเนี่ย ดีสุดเลยอะ
อืม
กินข้าวต้องกินหวานไม่งั้นจะสันดานไพร่
<laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็แบบอยากของหวาน
มันต้องล้างปากไงว่าวันนี้ก็คือเราจะมากิน
อืม
honey toast กันอันเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ลองมาเริ่มชิมกันเลย
คือด้วยความที่ Delivery แหละ มันก็เลยแบบขนมปังแข็งแล้ว แข็งจริงๆ <laughs> ไม่ออกเลย รสชาติไข่เค็มโอเคนี่รู้สึกว่ามันแห้งไปนิด ที่จริงก็เป็นเรื่องถูกของเขาแหละที่ว่าปกติแล้วมันต้องกินกับไอติม
อืม มันไม่ได้หวานมากมันจะมีความเค็ม
เพราะว่ามันมีเป็นไข่เค็มไงมันเลยไม่หวานแต่ว่า
อืม ความเค็มความเนยอะไรอย่างเงี้ย
นัวนัวเนยเนยมันๆเลยอ่ะ
อืม แต่ไม่ได้แบบหวานนำ
ก็ล้างคาวไปได้ในปากประมาณหนึ่ง
อืม มื้อนี้เราก็ถือว่าอิ่มอยู่นะ
อิ่มนะเอาดี
ถ้าเกิดกินกันดีๆก็คืออิ่มอยู่นะ
ก็อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราชอบเราเป็นสายเนื้อเราก็เลยแอบชอบสปาเกตตี้แล้วก็ตัวหมี่น้ำตก
อืม
เนื้อวากิวซึ่งเนื้อเขาอะต้องบอกว่ามันไม่เหนียวเลยทั้งที่ Delivery มาสักพักด้วยนะมันก็ยังมีความแบบไม่เหนียวอะพี่
ของเราก็ชอบแบบก๋วยเตี๋ยวเรือมากที่สุดเหมือนกันด้วยความที่แบบรสชาติด้วยแล้วก็เนื้อด้วยอะไรเงี้ยนี่ก็ชอบ
ปริมาณก็เราว่าตัวสเต็กอะมันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ถ้าดูโดยรวมอะมันอาจจะน้อยไปนิดนึง
ถ้ามันเยอะกว่านี้มันก็คงจะแบบ
ใช่
คุ้ม
ผัดไทยเยอะมากแต่ว่าจะ
แต่จริงน่าจะมีกุ้งสักสองตัว
ใช่ จะดีกว่านี้ถ้าแบบกุ้งให้มาสัก2ตัวเนาะเพราะว่าอันเนี้ยเผื่อแบบเรากินกันหลายคนไงมันจะได้แบบไม่แย่งกันใช่ใช่
ใช่ เอาแบ่งกันได้อะไรเงี้ยอืม
ส่วนขนมก็อันนี้ก็แอบคิดว่าถ้า3คนเนี้ยขนมก็อาจจะปริมาณไม่พออันนี้มันเหมือนเป็น mini honey toast แต่ว่าก็คือให้ไปลองทานกันได้เนาะหมายความว่าลองสั่งกันมาแบบเป็นเซตอะไรเงี้ยแบบอยู่กับเพื่อนอยู่กับที่ทำงานเนี้ยสั่งกันมากิน
อืม ใช่ จริงๆหารกันหลายๆคนก็อาจจะคุ้มกว่าเพราะมันมีความหลากหลายมันมีเมนูให้เลือกเย่อะบี้ว่าร้านเนี้ยบี้จะให้กี่คะแนนเต็มห้า
จริง ใช 3.5 3.5
สำหรับพี่พี่ว่าให้สี่
งั้นเดี๋ยวมารอดูว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปทำอะไรกันเนาะไปทดลองอะไรกันก็รอดูกันอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ตรงนี้เลย กดกระดิ่งด้วยเผื่อว่าแบบเรามีอะไรรีวิวอะไรแปลกๆใหม่ๆหรือว่าแบบทดลองอะไรกันจะได้แบบเห็นก่อนคนอื่นเขาโอเคแล้วเจอกันใหม่กับแบบเทปหน้าบาย